เรื่องเล่าเร้าพลัง The Powerful Story
จงอย่ามองข้ามความดีที่พึงมีต่อสัตว์ กาลครั้งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งกำลังเดินทางอยู่ เขารู้สึกกระหายน้ำอย่างรุนแรง ต่อมาเขาได้พบบ่อน้ำแห่งหนึ่งเข้า จึงลงไปในบ่อ ตักน้ำ แล้วดื่มดับความกระหาย เมื่อเขาอิ่มแล้วจึงขึ้นจากบ่อ บนปากบ่อ เขาได้เห็นสุนัขตัวหนึ่งกำลังเลียดินชื้นๆด้วยความกระหาย เขารำพึงกับตัวเองว่า สุนัขตัวนี้คงกระหายน้ำเหมือนกับที่ฉันกระหายน้ำเหมือนกัน เขาจึงลงไปในบ่ออีกครั้ง แล้วตักน้ำจนเต็มรองเท้าของเขา แล้วใช้ปากคาบมันขึ้นมา เมื่อถึงปากบ่อ เขายื่นน้ำให้สุนัขตัวนั้นดื่ม มันดื่ม ดื่ม ดื่ม จนอิ่ม แล้วจากไป ช่างเป็นการงานที่ประเสริฐยิ่งนัก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแก่เราว่า ด้วยเหตุแห่งความมีเมตตาของเขา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสูงส่งได้ทรงขอบคุณชายผู้นั้น และทรงอภัยโทษให้แก่เขา บรรดาซอฮาบะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุม จึงเรียนถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า พวกเราจะได้รับผลบุญจากการทำความดีกับสัตว์ด้วยหรือยารอซูลุลลอฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่า แน่นอน การช่วยเหลือทุกสิ่งที่มีชีวิต ย่อมได้ผลบุญเสมอ หะดีษรายงานโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิม